สวัสดีครับชาว mitsubishi triton นะครับผมวันนี้พอดีสั่งซื้อพัดลมเป่าแผงแอร์หน้าเครื่องมานะครับผมก็เลยว่ากำลังจะ test ดูว่ามันทำงานหรือเปล่า ก็เลยเอ๊ะคิดว่าอ่ะไหนๆก็จะ test พัดลมแล้วก็จะถ่ายคลิปไว้เผื่อจะเป็นประโยชน์บ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับสมาชิกในกลุ่มเรานะครับ สำหรับรถ mitsubishi triton นะครับตั้งแต่ปี 2015 จนถึงปีปัจจุบันนะครับ เขาไม่ได้ติดตั้งพัดลมตัวนี้มาให้นะครับจะมีบางรุ่นนะครับที่มีสายมารอแล้ว นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นปี 19 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับจะมีชุดสายมารอแล้วก็มันจะทำงานตัดต่อ ตามที่คอมแอร์ ตัดต่อนะครับแต่ในรุ่นปี 17 18 เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับมันจะมีชุดสายมารอเหมือนกันแต่ว่ามันจะไม่ทำงานตามการตัดต่อของคอมแอร์นะครับซึ่งการตัดต่อของรถปาเจโร่นะครับพัดลมตัวเนี้ยปาเจโร่มันจะมีปาเจโร่บางรุ่นที่มีพัดลมมาให้นะครับมันจะตัดต่อตามการทำงานของคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับผมซึ่งถ้า ท่านใดที่ใช้รถอยู่ในเมืองนะครับมีรถติดนะครับรถติดบ่อยๆก็สมควรจะมีตัวนี้ไว้ช่วยระบายความร้อนนะครับเพราะว่าเวลารถติดแล้วมันไม่มีลมปะทะเข้าไปที่ตัวด้านหน้าเพื่อระบายความร้อนของตัวแผง คอยล์ร้อนแอร์ตัวนี้มันก็จะทำให้แอร์ไอตัวเนี้ยร้อนจัดแล้วแอร์ก็อาจจะ ไม่ค่อยเย็นได้นะครับตัวนี้จะช่วยได้เยอะเลยนะครับผมนะอันนี้ถ้าเกิดเราจะต้องการจะติดตั้งแล้วเราไม่มีชุดสายมารอนะครับเราก็ต้องทำชุดสายขึ้นมาเองนะครับ ชุดสายก็เป็นอย่างนี้นะอันนี้คือผมต่อไว้ผมกำลังจะ test แล้วแหละแต่ว่ามาทำอธิบายให้ เพื่อนๆสมาชิกได้ดูกันบ้างนะครับว่ามันต่อยังไง ที่ใช้ก็คือรีเลย์ครับรีเลย์5ขานะครับรีเลย์5ขาอย่างเงี้ยนะครับ นะ แล้วก็ตัว ไอ้นี่นะครับตัว ต่อรีเลย์ออกมาใช้งานนะครับตัวขารับรีเลย์อย่างนี้นะครับ5ขาแต่เราใช้จริง4ขาเพราะว่าไอ้2ขานี่คือไฟนะครับไฟออกมันออกได้2ขา รีเลย์ก็มีหน้าที่การ ทำงานของมันก็คือเอาไว้เหมือนสวิตช์ไฟนะครับ ตัดต่อข้างในจะเป็นคอยนะครับคอยเวลามีไฟมา เข้าครบตามที่เขา ออกแบบไว้มันก็จะต่อนะครับหลักการของมันก็คือไฟนะครับไฟบวกนะครับมันจะเข้ามารอและรออยู่ในตัวรีเลย์นี่แหละแต่มันออกไม่ได้นะครับมันออกมา มันมารออยู่ช่องนี้นะครับ30นะครับมารออยู่ที่30นะครับไอตัวที่จะออกคือ87 2ขานี้นะครับแต่เราออกขาเดียวเพราะเราใช้แค่ขาเดียว ครับส่วน86กับ85เนี่ย สายเส้นหนึ่งจะเป็นสาย สัญญาณเอาไว้คลิกให้รีเลย์ต่อนะครับอีกสายเส้นหนึ่งก็คือสายกาวนั่นเอง นะครับ นะ ก็ต่ออย่างประมาณนี้นะครับแล้ว ที่ปลายของมันก็เราก็ต้องมีปลั๊กนะครับปลั๊กตัวนี้เป็นปลั๊กตรงรุ่นของพัดลมเลยนะครับ นะเสียบใส่ได้ นะครับ ก็ไฟบวกกับไฟลบนะครับ กาวเส้นนี้เป็นกาวมานะครับ กาวมา เพราะว่ารีเลย์ก็จะต้องมีกาวด้วย มีไฟบวกด้วย มันถึงจะต่อกันนะครับ สายเส้นนี้ ทำไว้ขึ้นมาเพื่อเป็นสาย สัญญาณนะครับ ที่กับ ตัว รีเลย์นะครับเนี่ยสายสัญญาณคอมแอร์เมื่อคอมแอร์มันต่อมันมีไฟบวกมา เราสายเส้นเนี้ย ไป นะครับ ไปต่อกับสายคอมแอร์เมื่อคอมแอร์มันต่อปุ๊บรีเลย์ต่อไฟก็จะวิ่งผ่านมาได้นะครับ ไฟก็จะวิ่งผ่านออกมาจากขา 87 เนี่ย เส้นสีแดงเนี่ย วิ่งเข้ามาที่ตัวพัดลม นะครับ ตัวพัดลมก็จะทำงานนะครับอันนี้เรามาลองกันดูเลย นะครับ อันนี้ผมต่อไปแล้ว นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือนี่นะครับ ต้องมีฟิวส์ด้วยนะครับ ฟิวส์อยู่ข้างในนี้นะครับ ฟิวส์สายบวกเนี่ยต้องมีฟิวส์ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ป้องกัน นะครับ ฟิวส์ตัวนี้ผมเลือกใช้ 30 แอมป์เลยนะครับ นะใช้ 30 แอมป์เลย อยู่อย่างนี้นะครับฟิวส์ สายบวกเดี๋ยวผมต่อให้ดู นี่นะครับ ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ กิ๊บเลยง่ายๆนะครับ เสียบเข้าง่ายๆอย่างนี้เลย นะ การทำงานของพัดลมตัวนี้มันจะต้องดูดลมเข้านะครับ แผงแอร์เราอยู่ด้านหลังพัดลมนี้เนาะ แผงคอยล์ร้อนแอร์นะครับ อยู่ข้างหลังนี้นะครับ ลมมันต้องดูดเข้าไปนะครับ มอเตอร์เนี่ยเป็นมอเตอร์กระแสตรงแบบนี้ถ้าเกิดเราต่อสลับสายกันมันไม่พังนะครับ แต่มันจะหมุนผิดด้าน นะครับ มันจะต้องหมุนแล้วมีลมดูดเข้าไปข้างหลังอย่างนี้นะครับ ถ้ามันเป็นลมพัดออกมาข้างหน้าอย่างนี้แสดงว่าเราต่อสายผิดก็ให้สลับสาย นะครับเดี๋ยวจะลอง แตะให้ดู นะ ทำงานแรงมากนะครับ พัดลมตัวนี้ถือว่าแรงดีมากนะครับ ถ้าได้ต่อเสร็จแล้วอยากรู้ว่ามันหมุนถูกทางไหมก็เอากระดาษมาแผ่นหนึ่งถ้าหมุนถูกทางกระดาษจะต้องถูกดูดเข้าไปนะครับ ถ้าหมุนผิดทางมันจะเป่ากระดาษออกมานะครับ ลองดู นะกระดาษติดเลยนะครับ อย่างนี้แสดงว่าเราต่อถูกทางแล้วนะครับ นะถ้าท่านใดต่อเสร็จแล้วแล้วมันผลักออกมาอย่างเงี้ยแสดงว่าเราต่อกระดาษผิดทางไอ้ต่อ สายไฟผิดทางให้มาสลับสายไฟก็หายก็ได้นะครับ จะได้หมุนถูกทาง เนี่ย นะฮะ นี่นะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะครับ ก็หลายๆท่านก็ ทำกันแล้ว นะครับ ไม่ใช่เรื่องยากด้วยก็สามารถทำกันเองได้นะครับ ผม นี่นะครับ นะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับฝากไว้แค่นี้ นะครับ ผม เผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ยังไม่ทราบนะครับ ส่วนท่านที่ทราบแล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับ ผม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผม สวัสดีครับ